ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องศาลาหมาหอน ย้อนกลับไปเมื่อสมัย10 ปีก่อน คุณวุฒิมีโอกาสไปทำบุญที่โรงทาน ทำอาหารแจกจ่ายผู้คนเป็นเวลา9 วัน 9 คืน โดยต้องนอนกางมุ้งที่ศาลาเก่า และตัวคุณวุฒิได้ไปผูกมุ้งกับเสา ต้นที่ไม่มีผ้าสามสีผูก ทำให้คุณวุฒิพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ แต่ไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งบางอย่างคอยปกป้องรักษาตัวคุณวุฒิอยู่ วัดนอกจากจะเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในศาสนาพุทธแล้ว ยังเป็นแหล่งรวมงานศิลปะวัฒนธรรมอีกด้วย หนึ่งในนั้นคือ ทวารบาล ทวารบาล แปลความหมายตรงตัว คือผู้รักษาประตู ก่อให้เกิดการตีความหมายต่อประติมากรรมว่าเป็นรูปเทวดา รูปอสูรสัตว์ และมนุษย์ มักจะตั้งอยู่บริเวณหน้าบานประตู ช่องทางเข้าออก ช่องหน้าต่าง หรือราวบันได ทำหน้าที่คอยอนุญาต หรือไม่อนุญาต ให้ใครผ่านเข้าออก แต่หากประติมากรรมชนิดเดียวกันนี้ไปตั้งอยู่ที่อื่น ที่มิใช่ช่องทางผ่านเข้าออก ก็ไม่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นทวารบาล ความเชื่อเรื่องการเขียนทวารบาล ได้ถือกำเนิดที่ประเทศจีน ก่อนจะแผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศไทย จนกลายเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างหนึ่ง ซึ่งสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว หากพูดถึงทวารบาลที่น่าสนใจ ในเมืองไทยต้องยกให้ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นวัดที่มีประตูไม้ จำหลักรูปเสี้ยวกลาง หน้าพระอุโบสถ เป็นรูปเทวดาผี ที่ใช้ไม้แกะ หนวดเครายาว ลงรักปิดทองเหลืองอาราม มือซ้ายถือสามง่าม มือขวาถือกริช เหยียบบนหลังจระเข้ ส่วนอีกตนหนึ่ง มือขวาถือโล่ มือซ้ายถือดาบ เหยียบบนหลังมังกร มีตำนานเล่าว่าเป็นจอมแห่งเทวดา ผู้พิทักษ์ประตูวัด ซึ่งกรมพระราชวัง บรมหาศักดิ์พลเสพได้ปฏิสังขรณ์ใหม่ในรัชกาลที่3 คติของการมีเทพผู้พิทักษ์ประตู หรือตั้งสิ่งที่ดูน่ากลัว น่าเกรงขาม ในการปกป้องศาสนสถาน มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เพราะเชื่อกันว่าสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะมีสิ่งชั่วร้าย หรือสิ่งอัปมงคลมารบกวน จึงนิยมสร้างผู้พิทักษ์เพื่อป้องกันศาสนสถานนั้นไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกเหนือจากเรื่องความเชื่อแล้ว ทวารบาลยังสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมต่างๆที่อยู่ในยุคนั้นๆและรวมไปถึงวิวัฒนาการทางด้านศิลปะของผู้คนในสมัยก่อนเป็นศิลปะที่สอดแทรกความรู้ได้เป็นอย่างดี